มาแล้วนะครับสำหรับรถ EV ของ Isuzu รุ่นแรกเปิดตัวจำหน่ายที่ยุโรป D-Max EV มอเตอร์คู่ขนาด 190 แรงม้า แบตเตอรี่ 66.9 กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสุด 360 กิโลเมตร เตรียมจำหน่ายที่อังกฤษ พร้อมกับราคาทำเอาหลายคนช็อกเลยก็ว่าได้กับการเปิดราคารถยนต์ EV รุ่นแรกของ Isuzu สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตสำหรับสาวก Isuzu นะครับ เปิดตัวแล้วนะสำหรับ EV รุ่นแรกของ Isuzu เวอร์ชั่นจำหน่ายจริงที่ยุโรปนะครับกับรถ EV ที่วิ่งได้ไกลถึง 360 กิโลเมตรนะจะเปิดตัวในช่วงไตรมาสที่ 3 นะครับ ซึ่ง D-Max EV เวอร์ชั่นผลิตจริงนะพร้อมดีไซน์ใกล้เคียงกับรถน้ำมันสันดาปแทบจะทุกจุดนะจะมีเฉพาะในส่วนของการตกแต่งให้มีในส่วนของสีฟ้าเพิ่มเติมเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจังหน้ารวมไปถึงโลโก้ EV แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของไฟด้านหน้าให้มีแสงสีฟ้า แล้วก็มีรุ่นย่อยให้เลือก 2 รุ่นย่อยนะครับ เป็น D-Max EV DL40 และ D-Max EV V-Cross มีการติดตั้งอุปกรณ์และออปชั่นต่างๆ มาให้อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายแบบ LED มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว พร้อมกับยาง 265/60 R18 สำหรับภายในห้องโดยสารนะครับ ถูกตกแต่งด้วยโทนสีดำนะ แล้วก็ติดตั้งชุดหน้าจอนะ ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิตอลขนาด 7 นิ้ว หน้าจอสัมผัสตรงกลางขนาด 9 นิ้ว พร้อมกับเบาะคนขับนะ ปรับได้ 8 ทิศทาง แล้วก็มีถุงลมนิรภัยมาให้ 6 ตำแหน่ง แล้วก็มี ADAS นะครับ ระบบความปลอดภัยก็ใส่มาให้แบบเต็มพิกัดนะครับ แล้วก็มีโลโก้ของ EV นะ ต่อท้ายคำว่า D-Max อยู่ด้านท้ายนะครับ แล้วก็ความสูงของตัวรถนะ อยู่ที่ 1,790 มิล ยาว 5,280 มิลลิเมตร กว้าง 1,870 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 3,125 มิลลิเมตร น้ำหนักรวมนะครับ รวมแบตเตอรี่ 2.350 ตันนะครับ ถือว่าน้ำหนักก็ประมาณ 2.3 ตัน ระดับต่ำสุดใต้ท้องรถก็อยู่ที่ 210 มิลลิเมตร ลุยน้ำลึกได้ 600 มิลลิเมตร แล้วก็บรรทุกน้ำหนักนะครับได้ 1 ตันนะ จุดชาร์จนะครับก็อยู่จุดที่คุ้นเคยกันดีนะสำหรับรถ EV ก็บริเวณถังน้ำมันนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะก็สามารถรับรองนะระบบขับเคลื่อน4ล้อนะ ความจุของแบตเตอรี่นะครับ 66.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะ รับรองการชาร์จกระแสไฟสลับ AC สูงสุดถึง 11 กิโลวัตต์ แล้วก็ DC นะสูงสุดถึง 50 กิโลวัตต์นะ แรงบิดนะครับถือว่าก็ให้เยอะพอสมควรนะ มาพร้อมกับมอเตอร์ 2 ตัวนะ ให้กำลังสูงสุด 140 kW หรือว่า 190 แรงม้า แรงบิด 325 นิวตันเมตรนะ มอเตอร์หน้า 58 แรงม้า 108 นิวตันเมตร มอเตอร์หลัง 132 แรงม้า 217 นิวตัน ติดตั้งแบตเตอรี่นะลิเธียมไอออนนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถยนต์รุ่นแรกของ Isuzu นะ ตัวเลขสมรรถนะเคลมจากโรงงานนะ อัตราเร่ง 0 ถึง 100 10.1 วินาที วิ่งได้ไกลสุดนะครับ 263 กิโลเมตร แล้วก็ระยะทางที่เขาเคลมมาในส่วนของโหมดนะครับ City Mode นะก็วิ่งได้ 361 กิโลเมตรนะ Top Speed 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชาร์จไฟนะ0ถึง100 ใช้เวลา 10 ชั่วโมง แล้วก็ AC นะ0ถึง100 ใช้เวลา 10 ชั่วโมง ส่วน DC 20-80%ใช้เวลา 1 ชั่วโมง ในส่วนของการผลิตนะณโรงงานที่ประเทศไทยนะครับ ก็พร้อมกับตัวถังนะการรับประกัน 5 ปี 200,000 กิโลเมตร แล้วก็รับประกันแบตเตอรี่ 8 ปีนะหรือว่า 160,000 กิโล หรือว่า 100,000 ไมล์สำหรับราคาจำหน่ายนะคาดการณ์ว่าจะอยู่ราวๆ 2.5 หรือว่า 2.6 ล้านนะ มีการเปิดตัวในช่วงไตรมาสที่ 3 นะที่ยุโรปนะครับเขาจะทำตลาดรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่คนไทยก็อยากจะได้ แต่ว่าเห็นราคาแล้วนะครับ ก็ถือว่ายังสูงอยู่นะเมื่อเทียบกับรถน้ำมันสันดาปดีไซน์ไม่ต่างจาก D-Max ที่จำหน่ายในบ้านเรา มีเพียงนะตัวโลโก้ EV แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ หลายคนก็บอกว่ายังวิ่งได้น้อยอยู่นะครับ 130นะกิโลเมตรนะใน top speed แล้วก็รับน้ำหนักได้ 1 ตัน วิ่งได้ไกลสุดนะครับ 263 กิโลเมตร แล้วก็ในโหมด City Mode นะ 360 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ถ้าเทียบกับค่ายอื่นหรือว่ารถจีนก็ถือว่ายังน้อยอยู่ แต่เขาบอกว่าเป็นรถที่เอามาใช้ในเชิงพาณิชย์ แล้วก็ใช้งานทั่วไปนะ 300 กว่ากิโลเมตรนะ ถ้าวิ่งนะในเมืองก็ถือว่ายังพอได้ แต่ถ้าออกต่างจังหวัดก็อาจจะได้จอดชาร์จบ่อยหน่อยนะสำหรับ Isuzu แล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะสูงเลยนะเมื่อเทียบกับรถน้ำมันสันดาปนะครับ ห่างกันเกือบเป็นล้านเลยนะครับล้านกว่านะก็ต้องรอดูว่าเขาจะนำมาจำหน่ายที่ไทยไหม รุ่นนี้ก็จำหน่ายที่ยุโรปแล้วแฟนล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับ Isuzu D-Max EV 190 แรงม้า วิ่งได้ไกล 360 กิโลเมตร กับราคา2ล้าน5นะครับ ลองคอมเมนต์กันหน่อยใต้คลิปนี้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ